TGAT TPAT
โอเค
ซึ่งระบบใหม่เนี่ยน้องๆหลายคนก็ยังไม่เคยเห็นข้อสอบมาก่อนเราก็เลยกะ
อืม
อืม
ว่าจะเอามาให้ดู
ยากนะ
ยากอ่ะอันนี้ยาก
มาป๋อง
ได้สักกระป๋อง
2 นาท
2 นาที
ี 12 นาทีต่อมาจะได้อีก
2 นาทีหลังจะได้อีก 10กระป๋อง
ก็เป็น4
<laughs> เหนื่อยตั้งแต่ยังไม่สอบ
ลาแล้วแม่ ลาแล้วแม่ตา TCASter เราเปิดตัวมากับรายการใหม่
<laughs> ค่ะ
นั่นก็คือ
รายการลองข้อสอบเย้
เอ๊ะ
เป็นรายการยังไงถามชนกันเนี่ย
คือรายการอะไรอ่ะ
รายการเป็นยังไงนะคะ
อ่ะ ไม่รายการอะไรนะ
ลองข้อสอบ
เด็กๆพี่ขอโทษลูก
ไม่รายการลองข้อสอบเป็นรายการเนี่ยที่พวกเราสามคนเนี่ยจะมาลองทำข้อสอบของน้องม.6
อืม
กันดู
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่น้องๆต้องเจอแบบตอนเป็นมัธยมผมเปียน้องๆเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้า
อืม
EP นี้เป็น EP แรกคือ TGAT
อ่า
หลายคนอาจจะงงเพราะว่าจริงๆน้องๆม.6 ตอนนี้กำลังวุ่นวายอยู่เด็ก66อ่ะ
อ่า
ใช
เขามีการเป่ลี่ยนแนวข้อสอบใหม่ทุกคนคือจากระบบเดิมเธอเคยสอบ
ใช่ ค่ะ
GAT PAT ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เขาบอกเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็น
อ่า
TGAT TPAT
โอเค
ซึ่งระบบใหม่เนี่ยน้องๆหลายคนก็ยังไม่เคยเห็นข้อสอบมาก่อนเราก็เลยกะ
อืม
อืม
ว่าจะเอามาให้ดูว่าแนวประมาณนี้และให้พวกเราเนี่ยมาลองแข่งกันทำข้อสอบ
ลอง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 
อ่
ดู
อ่า
า
แต่ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า TGAT เนี่ยคืออะไร
ใช่ซึ่งคือ
อ่ะจริงชื่อมันดูไม่ต่างนะ
เด ชื่อดูไม่ต่างนะคะ
เออ
อ่า
เดิมเป็น GAT เนาะซึ่ง
แก็บ
ใช่ค่ะ
GAT เนี่ยมันจะเป็น2
อืม
part มี part เชื่อมโยงที่น้องต้องอ่านบทความและโยง
อืม อืม
A D F อะไร
อ่า
อ่า
อย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้มีสอนในโรงเรียนด้วยนะเออ
แล้ว ไม่ได้มีสอนโรงเรียนด้วยแล้วก็อีกอันนึงภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะคะแต่เปลี่ยนใหม่มีตัว
อ่า ค่ะ
T เติมขึ้นมาเป็น TGAT
อืม
อืม
ข้อสอบก็จะมี3ส่วนด้วยกัน
อืม
ก็คือ
ส่วนแรกก็คือจะเป็นภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
ค่ะ
ส่วนที่2ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการคิดเชิงวิเคราะห์
อืม
critical and logical thinking
อื
critical หนึ่ง
ม
แล้วก็ส่วนที่3คือสมรรถนะการทำงานในอนาคต
อ่า
ซึ่งวันนี้ค่ะทุกคน
น่า
เราก็จะมาลองทำข้อสอบ part TGAT นี้กันให้น้องๆดูว่าใครมาดวลกันว่าใครจะเลิศใครจะปังอะไรยังไง
แล้วกติกาในการแข่งขันกรณีเป็นยังไง
อ่ะ กติกาง่ายเพราะว่าถ้ายากก็คือทำไม่ได้ <laughs> กติกาคือเดี๋ยวทีมงานเนี่ยจะมีข้อสอบมาให้เขาจะให้เรา6ข้อซึ่งก็คือเหมือนหยิบมาส่วนหนึ่งของข้อสอบจริงอะไรเงี้ยคาดว่าเป็นเวนี้
ค่ะ เออ คาดว่าตอนนี้
คาดว่าเวนั้นให้เราลองทำดู
อืม
ซึ่งโอเคทำได้ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าสมมุติว่าได้น้อยสุด
ค่ะ
มีบทลงโทษ
ลงโทษเลยค่ะ
เฮ้ยเราอย่าเพิ่งรีบ
เฮ้ยเราชิงอ่ะเราชิง
เราสู้ก่อน
ไม่เมื่อกี้เราไม่ได้หมายความว่าเราจะยอมแพ้นะแต่
เออ เอา แต่เรา
เราจะเอามาลงโทษคนแถวเนี้ย
อ๋อ
ไม่
มัน
จะรอดูสิ
นะคะซึ่งจริงๆวันนี้6ข้อเขาจะแบ่งเป็น3 part ที่เป็นแบบว่าภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารมา2 ข้อ
อ่าใช่ อืม
part ที่เป็นคิดวิเคราะห์ก็ 2
อ่า
อ่า
ข้อแล้วก็ part สมรรถนะมาอีก2ข้อให้น้องดูเป็นตัวอย่างและแนวทางแล้วกันนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ ผู้เข้าสอบพร้อมกันแล้วเนอะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มสอบกันเลยนะคะ โดยที่ part แรกเป็นภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ข้อสอบจะอยู่ในรูปแบบของ conversation นะคะ How was the thriller movie you want to see last night?
Fill in the blank. Halfway through the movie, I nearly fell asleep.
คำตอบสำหรับข้อแรกนะคะ มีทั้งหมด 5 choice Choice ข้อที่ 1 We couldn't decide which movie to watch. Choice ข้อที่ 2 It couldn't be better. Choice ข้อที่ 3 It was worse than expected. Choice ข้อที่ 4 It was second to none. Choice ข้อที่ 5 I'm a fan of its humor.
เอาไม่ต้องทำหรอเปิดสิเขามีโจทย์ให้
อ๋อ ฉันมั่นใจในคำตอบ ฉันเชื่อ โอ้ย
เหลือเวลาทำอีก1นาทีนะคะ
อู้เหลือเวลาเยอะแยะเลยค่ะตายละ แกล้งเช็คดีกว่า
เป็นอะไรอ่ะ
หมดเวลาการทำข้อสอบค่ะ
ของฉันเลย ฉันไม่ได้มอง
อยากบอกว่าทีมงานดูจริงจังกว่าที่กูตอบไปอีก
สำหรับข้อแรกนะคะคำตอบก็คือ ข้อที่ 3 ค่ะ
เห็นไหมเด็กๆลูกมันไม่ได้ยาก
ดีใจด้วยนะ
มันไม่ได้ขนาดนั้น
ขนาดนั้นมันยังได้อยู
อีพวก่นี้มันก็เลิศอยู่นะ
คำถามข้อที่ 2 นะคะ จะเป็น conversation ต่อจากเมื่อกี้เนาะ What about your friends? Do they like it?
They say it was exciting and worth watching.
Fill in the blank.
You're right, I have never liked this movie genre.
Choice ข้อแรก Maybe thriller films are not your cup of tea. Choice ข้อที่ 2 You have to be honest next time. Choice ข้อที่ 3 I'm a big fan of the protagonist. Choice ข้อที่ 4 I wish I had been there with you. Choice ข้อที่ 5 Comedies are even worse than thrillers.
ฉันติดใจอย่างเดียวเลย
ทำไมคะ
มันมีสองสำเนียงใช่ไหม ฉันอยากได้สำเนียงไทย
เป็นแบบ the you said that
เออไอ ของง่ายไม่เสร็จเดี๋ยวคะโทษนะ
ก็เราก็หยุดพูดก่อนไหมหรือยัง
เราเหงาเคยปะเคยปะเคยปะเสร็จก่อนอะเสร็จก่อนอะให้ทำอะไรอะเสร็จก่อนให้ทำอะไรอะอ๋อเสร็จก่อนนอนฟุบ
ไม่เสร็จก็ฟุกค่ะ เข้าใจป่ะมันจะมีคนที่แบบมึงกูทำ
ไม่ได้แล้ว
มากกว่านี้ไม่ได้แล้วกูขอไปนอนก่อน
แล้วตื่นอีกทีก็คือ10
แล้ว
นาทีสุดท้าย
ใช่กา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 จบจบ
แล้วทำทัน
สำหรับข้อที่ 2 นะคะคำตอบข้อที่ถูกต้องคือข้อที่
ตอบอะไรไป
1
กูตอบอะไรไปนะ
กูตอบผิด
เอาเธอล่ะ
คนเก่งๆอย่างฉันน่ะ ก็ต้องตอบข้อ5อยู่แล้ว
<laughs> อ่า
คิดมากไงเออแล้ว cup of tea ก็ชาถ้วยชา
ตอบ ถ้วยชาไง cup of tea
ใช่แต่คุณนะคือ
เออ
cup of tea มันเป็นแบบ
มันแปลว่าของโปรด
เออ
Part ที่ 2 การคิดเพื่อการวิเคราะห์นะคะ โอเค ในโรงงานผลิตน้ำอัดลมแห่งหนึ่ง ได้ซื้อเครื่องจักรมาใหม่จากต่างประเทศ โดยเมื่อมีการวัดประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องจักรชนิดนี้พบว่า เครื่องจักรจำนวน 2 เครื่องสามารถผลิตน้ำอัดลม 2 กระป๋องได้ในเวลา 2 นาที หากโรงงานแห่งนี้พบว่าเครื่องนี้มีประสิทธิภาพเป็นไปตามต้องการ และทำการสั่งเครื่องจักรมาเพิ่มเป็น 10 เครื่อง จะใช้เวลากี่นาทีในการผลิตน้ำอัดลมกระป๋อง 20 กระป๋อง Choice ข้อที่ 1 2 นาที Choice ข้อที่ 2 4 นาที Choice ข้อที่ 3 8 นาที Choice ข้อที่ 4 10 นาที และ Choice ข้อที่ 5 20 นาที เริ่มทำข้อสอบค่ะ
หน้ามันตั้งแต่ไม่อยากกินน้ำอัดลมอีกเลยแม่ ขออนุญาตทดนะคะ
แม่ทดใหญ่มากเลยครับแม่ทดใหญ่ไปนิดนึง
ฮะ อ๋อ โอเค ฉันก็ไม่ได้มั่นใจหรอกนะแต่ว่าฉันก็รู้สึกว่า มันต้องฉุกคิดนิดนึง
เหลือเวลาเท่าไหร่นะเนี่ย
เหลือประมาณ100 นาที
ข้อสอบจะเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
มันรู้สึกไงบ้างตอนทำ
เจ็บปวด
หรอ
เจ็บปวดเลย
เออ
คือไม่ยากแต่รู้ว่าโง่
อ้าว งงเวอร์
มันมีความแบบเป็นคณิตศาสตร์มากๆเลยนะจริง
คำตอบข้อที่ 3 นะคะ ตอบข้อ 2
กินทำไม
กี่นาทีนะ
4
เออลืมว่าข้อไหน อ๋อ
แต่ทำไมเป็นอะไรอ่ะไม่ส่ง
พี่น็อตกับไอจีได้คนละหนึ่งคะแนน
เย้ ไม่เป็นไรเราเท่ากันอยู่
ไม่ใช่ ใช่ใช่ฉันไม่อยากให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวไง
คนเก่ง ให้คนเก่งเขา แม่ ไม่รู้
อาจารย์คะ
กันซีแรงมาก
มือ รู้ที่ไหนหมดที่ไหนเดี๋ยว
เขามาพูดแบบเมื่อกี้ งูหายไปเลย
อย่าหาทำเด้อ
ก็คือจริงๆอันเนี้ยมันตรงไปตรงมาว่า
อ๋อ
เพราะว่าสองเครื่องสองกระป๋อง
เครื่อง ได้สองกระป๋อง
2 นาท
2 นาที
ี 10 เครื่อง
สิบเครื่อง
เครื่อง
ไอ้10 เครื่องนั้นน่ะ
2 นาทีแรกเนี่ยมันจะได้ 10 กระป๋อง
ได้ 10กระป๋องแล้วอีก
อืม
2 นาทีต่อมาจะได้อีก
2 นาทีหลังจะได้ 10กระป๋อง 4 นาที
ก็เป็น 4นาทีค่ะ ตอบเท่าไหร่ล่ะคะ
นาที
ใช้เยอะเผื่อเครื่องพังไง
มาแล้ว
ใช่
คำถามข้อที่ 4 นะคะคำถามคือข้อใดเป็นประเด็นโต้แย้งของข้อความต่อไปนี้ สมัยนี้การเผยแพร่ข่าวสารเป็นเรื่องง่ายและเป็นไปอย่างรวดเร็ว เมื่อมีอินเทอร์เน็ต ข่าวสารสามารถแพร่กระจายเองได้อย่างรวดเร็วทุกมุมโลก แต่ในขณะเดียวกัน โลกออนไลน์ก็สร้างผลกระทบมากมาย จากการแพร่ข่าวสารไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดการแชร์ข่าวที่ผิดๆ หลอกลวงผู้บริโภค คนที่ตามเสพสื่อก็หลงเชื่อข้อมูลผิดๆไป และในบางครั้งความเร็วของโลกออนไลน์ก็ทำให้เกิดกระแสที่เกินจริงอีกด้วย Choice ข้อที่ 1 อินเทอร์เน็ตทำให้ข่าวแพร่ได้เร็วขึ้นจริงหรือไม่ ข้อที่ 2 การเผยแพร่ข่าวสารทางอินเทอร์เน็ตดีจริงหรือไม่ Choice ข้อที่ 3 โลกออนไลน์สร้างผลกระทบต่อสังคมจริงหรือไม่ ข้อที่ 4 ควรมีการตรวจสอบข้อมูลก่อนการแชร์ข่าวในอินเทอร์เน็ตหรือไม่ ข้อที่ 5 การเผยแพร่ข่าวสารทางอินเทอร์เน็ตเป็นภัยต่อสังคมหรือไม่
อุ้ยพัน
เริ่มทำข้อสอบค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ
ไม่สีวิไลเลยอ่ะ ทำไมก็ต้องมาอยู่ในห้องสอบเดียวกันกับคนพวกประเภทนี้ด้วยนะ ฉันแม่ เอาหนูกลับวังเถอะค่ะ
<laughs> คุยกับใคร เป็นใครอ่ะ ไม่มีใครสนใจดิฉันทนเลยเหรอ
แม่ใหญ่โอ้โห
ทำไม จังหวะตอบสุดท้ายนี่คือ
จังหวะคือมั่นใจเลยแบบ
ใช่แน่
เป็นอื่นไม่ได้
เออ
เฮ้ยฉันลืมเขียนชื่อฉันลืมเขียนชื่อทุกคนอย่าลืมเขียนชื่อนะครับเวลาเข้าห้องสอบพี่ดอก
ฉันเขียนแล้ว
ฉันเขียนแล้วค่ะ
ไม่งั้นก็คือไม่ได้คะแนนเด้อเขาตรวจไม่ได้เด้อทุกคน
คำตอบของข้อที่ 4 นะคะ ตอบข้อ 2 ค่ะ
เป็นไรอ่ะ
หนูลืมว่าหนูตอบอะไรอีกแล้ว
เรากินแบบไม่แบ่งคนอื่นกินหรอ
แต่หนูว่า
พี่ก๊อตได้1คะแนนค่ะ
แล้วฉันเสียใจรู้ปะฉันว่าฉันเหลือข้อ2กับ4ไว้เลือก2ช้อยสุดท้าย
เออ อ๋อฉันน่ะตอบสองก็คือเขาบอกว่าเป็นอะไรนะการเผยแพร่ข่าวสารในอินเทอร์เน็ตเนี่ยดีจริงหรือเปล่าเพราะว่าใน
อ๋อ อ่า อ่า
passage มันจะเป็นการพูดเรื่องการเผยแพร่ข่าวสาร
อ่ะดีก็ดีมีส่วนดีที่มันเร็วแต่ว่า
มันก็ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่แบบมันมีข้อเสียเพราะคนมันจะตีความกันไปได้อย่างรวดเร็วคำว่าประเด็นโต้แย้งอะน้องๆมันคือการที่
อ๋อ
argument เนี้ยมันสามารถโต้ได้สองฝั่ง
อ่า
มีพื้นที่สำหรับสองฝั่งไง
อ๋อ
อ่า
มันก็เลยเป็นข้อ2พอเพราะว่า
เก็ต
ข้อ2มันคือถามแค่ว่าเราควรจะทำไหมไม่หรือไม่ควรต่อไป
อืม
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเพียงพอคืออาจจะต้องหนึ่งดูด้วยว่าอันนั้นน่ะมันให้ประมาณให้ความคิด
อ่ะเออ
แบบใจความประมาณไหน
เรื่องอะไรใจความ
อ่า
แล้วมันบอกถึงเรื่องนั้นหรือเปล่านะคะแล้ว
อะไร
อืมอืม
เป็นประเด็นที่โต้แย้งกันได้หรือเปล่า
ยากอ่ะยากอ่ะอันนี้ยาก
ยากนะ
แต่
อ่ะ
จริงอะก็รู้สึกว่ายากตั้งแต่แบบว่าโจทย์แล้วว่าข้อใดเป็นประเด็นโต้แย้ง
คำโจทย์ เป็นประเด็น แล้วก็แบบฮะ ประเด็นข้อแย้งแย้งแย้งใครใครแย้งใคร
เออ ใครแย้งใครเออ
เออ
ฮะ
แต่มัน critical นะเพราะว่าถ้า
เออเออ
เออ
you คิดโต้แย้งได้แปลว่าแบบคือ
เออ
critical ได้ความคิดมันเป็นได้
คิดได้ถึงแก่นของมันคือมัน
อ่า
อ่า
ถามยิ่งกว่าถามใจความสำคัญอะ
อืมอืม
อ่า
ใจความ
อ่
อ่
สำคัญอะ
าเออใช่
าอ่
ใ
ใจความสำคัญยังถามแค่แบบโอ้
สุดท้ายในเรื่องนี้คืออะไร
มันยังไงแต่อันเนี้ยคิดต่ออีกนะว่าใจความเนี้ยหักล้างยังไง
อืม
ซึ่งเมื่อกี้แอบใช้ระบบความคิดว่าใจความสำคัญคืออะไร
อ่
อ่า
มันเลยเหลือมาสองอันไง
า
ใช่
เก็ตป่ะว่ามันอยู่
แล้ว เราไม่คุ้นเคยกับอะไรอย่างนี้เนาะ
เอ
ใช
เพราะส่วนใหญ่จะเจอ่แบบข้อสอบแบบจงสรุปใจความสำคัญของข้อนี้
อ
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเออไม่ค่อยเจออะไรอย่างงี้เท่าไหร่
หุยเลิศอยู่นะแต่ว่าน้องๆเขาต้องแบบเตรียมตัว
เออ ใช่ใช่ใช่
เยอะๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะทีมงาน
ต่อไปนะคะจะเป็น part สุดท้ายแล้วเป็น part ที่ 3 ค่ะ สมรรถนะในการทำงานในอนาคต
ไม่เคยเห็นเลยข้อสอบเนี้ยหมายถึงว่าแบบเนี้ยแล้วมันไม่เคยมี
จินตนาการไม่ออกด้วยซ้ำ
อืม
การสอบมาก่อนอยากรู้เหมือนกันว่าแนวจะเป็นยังไงทีมงานก็ช่างหามาเลิศๆอ่ะมา
จะอยู่ภายใต้หัวข้อเรื่องของการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนนะคะ ขอให้ผู้เข้าสอบตั้งใจฟังโจทย์และ
อืม
choice ดีๆนะคะ
อันนี้เขาขู่ป่ะแม่
เขาขู่อยู่
หากคุณเป็นสมาชิกในกลุ่มที่ต้องทำงานร่วมกัน 3 คน คือคุณ นาย A และนาย B ซึ่งนาย A และนาย B เป็นเพื่อนร่วมทีมของคุณ มีเรื่องขัดแย้งเรื้อรังจนกระทบต่อความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ก่อนถึงกำหนดส่งงาน 3 วัน นาย A และนาย B ที่ไม่ลงรอยและทั้งคู่ไม่สนใจที่จะเข้าร่วมประชุมสรุปงานทำให้ท่านไม่มั่นใจว่างานที่แจกแจงไปตั้งแต่ต้นจะทำสำเร็จหรือไม่ ในช่วง 3 วันก่อนส่งงาน ท่านควรทำสิ่งใดเป็นอันดับแรกเพื่อให้งานกลุ่มสามารถสำเร็จและส่งทันตามกำหนด Choice ข้อที่ 1 นะคะ ติดต่อนาย A และนาย B รายบุคคลเพื่อสอบถามความคืบหน้างานในแต่ละส่วน Choice ข้อที่ 2 เรียกรวมนาย A และนาย B เพื่อมาเคลียร์ใจให้ลงตัวกันเพื่อจะได้ทำงานต่อ Choice ข้อที่ 3 จัดการทำงานที่ตนแจกแจงให้นาย A และนาย B ใหม่ทั้งหมด เพื่อให้มีงานส่งตามกำหนด Choice ข้อที่ 4 ปรึกษาผู้ที่มอบหมายงานว่าตนไม่สะดวกที่จะทำงานร่วมกับนาย A และนาย B และขอเปลี่ยนกลุ่ม Choice ข้อที่ 5 นำเรื่องราวดังกล่าวโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเพื่อขอความคิดเห็นจากบุคคลอื่นๆ เริ่มทำข้อสอบค่ะ
มันมีข้อที่เราจะทำ
มันมีข้อที่เราทำแล้วไปแล้วด้วย
อืม
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าใช่ไหม
อ่า
เออ
ชีวิตจริงมากเลยอ่ะ
แต่มันเป็นชีวิตจริงที่แบบมันไม่ได้ไกลตัวแบบระดับของน้องๆมัธยมขนาดนั้น
อืม
อืมอืม
มันถึงจะเป็นแบบในเรื่องของการทำงานมันก็แบบ อาจจะเป็นงานกลุ่มมัธยมปลายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เออมันแบบสามารถ
เออ
relate ได้
รอบรุ่นน้องๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะสอบในคอมพิวเตอร์ว่ะชีแม็ก
อืม อ่า
ก็คือเขาก็จะมีระบบให้แหละก็คงอาจจะแบบให้กรอกนิดหน่อยแต่อาจจะไม่ต้องแบบเขียนชื่อตลอดเวลา
อืม อ่า แต่ก็ดีนะถ้าแบบได้ถ้าลองไปทำข้อสอบจริงๆอ่ะ
อืม
ก็ ให้ หมั่นเขียนชื่อไว้ตลอด
อ่า
ใช่เพราะแบบพอถึงเวลาจริงอ่ะเราจะได้ไม่ลืมเพราะว่ามันจะมีน้องๆหลายคนเนาะพี่น็อต
10วิ
ลืมใช
เออมันจะมีน้องห่ลายคนที่ลืม
อืม
หมดเวลาการทำข้อสอบค่ะ
แม่ม โอ้ย
มันลังเลใช่ไหมเป็นไงเป็นไงรู้สึกยังไง
มันลังเล นี่กำลังคิดว่าอันนี้อ่ะหมายถึงว่าถ้าจะเป็นข้อสอบจริงๆอ่ะต้องนั่งคุยกันดีๆนะ
อ่
อืม
เพราะว่ามันค่อนข้างปัจเจก
า กำกวมอ่าอ่า
อืม
เก็ตปะคือเข้าใจว่าโจทย์อะให้มาแล้วแต่ว่ามันมีหลายอีกหลายประเด็นที่แบบเราโต้แย้งได้ว่าหรอถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ
อ่าอ่า อ่า อ่า
แล้วไม่ได้บอกไม่บอกอย่างนี้มาล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจริงๆวันนี้ก็ต้องบอกน้องๆว่ามันเป็นแนวนะเป็นแนวที่ทีมงานพยายามไปแกะมา
แนว เออ
อ่า
จากที่เบาะแสล่าสุด
มาแต่
เพราะเดี๋ยวสักพักถ้ามันชัดกว่านี้เราจะมาลองทำกันที่มันชัดกว่านี้อีก
อืม เออ
อืม
นะคะแต่ว่าข้อสอบแนวแบบนี้ก็จะกำกวมได้ง่ายอ่ะเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายก่อนเลย
เออ ตีพอดีพาย
เราลองดูกันก่อน
คำตอบสำหรับคำถามข้อที่ 5 นะคะ ตอบข้อที่ 1
Yes! ดีแล้วอีดอกเรียนวาทวิทยามากับปัญหาความสัมพันธ์กูต้องได้อู้
ได้คนละ1คะแนนค่ะ
เละ หมดเลย
ซึ่งจริงๆอ่ะทั้งหมดตรงนั้นน่ะมันคือวิธีการแก้ความสัมพันธ์ทั้งสิ้นแหละแต่มี
อืม
อืม
ทั้งดีและไม่ดีนะแต่ไอ้ช้อยหนึ่งกับสองอ่ะอันหนึงก็คือว่าเคลียร์กันเรียกว่า
อืมอืม เอาเรียกมาเคลียร์กับอีกอันหนึ่ง
เคลียร์แยกก่อน
อืมอืม
อ่า
หมายถึงแจกแจงงานแยกให้ไปทำเช็คงานกับอีกอันหนึงคือเรียกมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะตามธรรมชาติของการทำงานอ่ะเคลียร์ความสัมพันธ์แล้วไปทำงานดีกว่า
อืม ใช่
แต่เขาให้เงื่อนไขว่าเหลือเวลาแค่
อ่า
3 วันแล้วเขาบอกมา
3วัน
อืมอืม
ด้วยว่าเขาทะเลาะกันมานานว่ะ
อ่าใช่มันไม่
ใช่ใช่
คือพอ
สามารถเคลียร์ได้ถูก
เพ 3
อืมอืม
คำว่าเรื้อรังคิดว่าน่าจะเป็น
วัน
keyword กับคำว่า 3วันอะไรอย่างเงี้ย
เออ จริงๆข้อสอบข้อนี้ถือว่าเลิศนะ
มันก็มีนะที่แบบว่าบางคนที่แบบให้น้ำหนักของความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์มากกว่า
มากกว่า
มากๆจนลืมแบบ
เหนืองานเพราะไม่งั้นมัวแต่เคลียร์ใจอีดอกก็คือไม่ได้
เนื้องานที่แบบว่าเราต้องส่งเออ
งานไม่เสร็จ
3 วันเคลียร์จบแล้ว
ส่ง เพราะตัวเองก็จะโมโหเป็นฝ่ายที่
อืม
เป็นด้วยไม่มีใคร
สามเป็นฝ่ายที่สามที่แบบ
แต่ไม่มีใคร
อะไรกันนะหนา
เออ
ไม่มีใครทำงานเลย
โอ้จริงแสดงว่าแต่จริงๆก็อย่างที่พี่ไอจีบอกนะคือข้อสอบแบบเนี้ยต้องมีเกณฑ์หรือองค์ความรู้
อืม
เออ
มานะ
อืมอืม
ใช่
ว่าคุณจะใช้เกณฑ์แบบไหนตัดสินเพราะไม่งั้นอ่ะมันจะเป็นปัจเจกสำหรับคนออกเกินไปแล้วต้องมานั่งเดาว่าคนออกเขาต้องการให้ตอบแบบไหนซึ่งมันไม่
อืม
work
อืม
อืม
แต่อันนี้ยังพอมีหลักการในการตอบได้อยู่นะคะ
อืม
ได้อยู่
อ่ะอันนี้เดินทางมาถึงจะข้อสุดท้ายแล้วปะ ใช่ไหม
หรอนึกว่าหมดแล้ว
สรุปคะแนน ใช่สรุปคะแนนตอนนี้ก็คือ
ไอจีได้4พี่น็อตได้4แล้วก็แม็กได้3 ค่ะ
โอ้ย
อ้าวอุ๊ยคือถ้าสมมติฝั่งนี้ตอบผิด แล้วอันนี้ตอบถูกอยู่คนเดียวสำหรับข้อต่อไป
เหม่อเหม่อ
3คนจะโดนทำโทษว่ะทีมงานบอก คือถ้าเสมออ่ะ3คนโดนหมดดังนั้นมันต้องมีคนหนึ่งเสียสละแหละชีแม็กมั่วไปเลยอันเนี้ย
ฮะ
เออใช่พี่แม็กมันเพื่อสังคมอ่ะกลับไปข้อเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อ ไม่หรือว่าเราก็ตอบถูกให้เป็นเกียรติเป็นสีของเราทั้งสามคนไป
เออ
อ๋อโอเค
อ่ะเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะว่าจะเป็นอย่างไร
ได้เหรอ เจอกันสักหน่อย
มา
เป็นการบริหารจัดการอารมณ์ ค่ะ ก็เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ รบกวนผู้เข้าสอบตั้งใจทำข้อสอบด้วยนะคะ
เอาไงจะเอาไงอ่ะ
ตั้งใจอยู่เนี่ยไม่ได้เนี่ย
จะได้ ตลอดนะ
เออ
เออถ้าไม่พอใจจะมาคุมสอบก็ออกไปเลย
เออ เออ เราตบแล้วเราตบแล้วถูกตบ
กูว่าข้อนี้ไม่ต้องตอบ
ทำไมกูไม่ได้
ไม่ได้แล้วแม่
เราควรจะขึ้นนะพฤติกรรมนี้ห้ามเลียนแบบ
โจทย์คือ นารีรัตน์ได้เริ่มทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง
อืม
ในขณะที่ตนเองทำงานนั้นได้ทำงานผิดพลาดจนทำให้เกิดผลกระทบกับผู้อื่นในองค์กร จึงถูกหัวหน้างานเรียกเข้าไปต่อว่า
เคยเหรอคะ
แต่ลักษณะของการต่อว่าของหัวหน้างานนั้นมีการใช้อารมณ์ และพูดจาหยาบคาย ซึ่งกระทบกับความรู้สึกของนารีรัตน์หากท่านเป็นนารีรัตน์ท่านควรทำอย่างไร Choice ข้อที่ 1 ตอบโต้หัวหน้างานด้วยคำพูดแบบเดียวกัน เพื่อให้หัวหน้างานเข้าใจถึงคนที่โดนตำหนิรุนแรงว่ารู้สึกอย่างไร
อันนี้กู อันนี้กู
เพื่อไม่ให้ทำเช่นนี้กับผู้อื่นอีก
empathy
แอปตี
Choice ข้อที่ 2 นำเรื่องราวนี้โพสต์ลงโซเชียลมีเดียเพื่อเป็นการชี้ให้เห็นว่าบุคคลนี้มีปัญหา และให้พลังโซเชียลช่วยจัดการ
อันนี้ step ต่อจาก
ดี
Choice
ถูกต้อง
เมื่อกี้
ข้อที่ 3 กลับมาพิจารณาแยกแยะสิ่งที่เป็นความจริง
เต็มต่อ
และอารมณ์ของหัวหน้างาน และเลือกเฉพาะส่วนที่เป็นความจริงไปปรับปรุงแก้ไข
อันนี้นางเอกเลยสละ
Choice ข้อที่
ไม่ทำ
ไม่ได้
4 เนื่องจากบุคลิกภาพของการทำงานของหัวหน้างานกับเราไม่ตรงกัน จึงเป็นเหตุเพียงพอให้ตัดสินใจลาออกเพราะมองเห็น
อ่
เออ
ว่าหากอยู่ต่อไปอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตของตนเอง
าเก่ง นี
เอ้ย
่ฉลาด
Choice ข้อที่ 5 จำนนต่อสถานการณ์และทำการลางาน 2-3 วันเพื่อปรับความรู้สึกนี้ เนื่องจากไม่เคยเจอกับสิ่งนี้จึงขอเวลาปรับตัว
เจ็บ
อาจจะเกิดจากมึงก็ได้
อันนี้หนู
เริ่มทำข้อสอบค่ะ
เจ็บแค้นคืนโกรธโทษฉันใหญ่
อันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ช่วยส่งทดอะไรคะทดว่าได้รัดหรอ
โทษวาดรูป วาดนารีรัตน์คิดว่าเอ๊ะมันนารีรัตน์จะทำยังไงถ้าเป็นนารีรัตน์
เออ
อีก1 นาทีค่ะ
แป๊บนึงค่ะกำลังทดอยู่
เฮ้ยมึง
ไหนๆก็เอาเข้าห้องสอบแล้วเดี๋ยวมันใช้ไม่คุ้ม
นี่ค่ะสำหรับเฉลยข้อสุดท้ายนะคะ ตอบข้อที่ 3
เออใจเย็น
ตอบที่ไม่ใช่ตัวเองที่สุด
กลับมาพิจารณาแยกแยะสิ่งที่เป็นความจริง
โอ้โห
ถูกไหมถูกไหมถูกด้วย
โอ้โห
เอ อถูกกันหมดเล
อ่า
ย อ่ะข้อนี้จริงๆมันเป็นจริงๆจะบอกว่าสมรรถนะการทำงานมันมีหลายหมวดอยู่ข้างในนะ
เออ
ถูก
อืม
ก็เมื่อกี้มันก็จะเป็นหมวดการแก้ปัญหาเชิงแบบซับซ้อนใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบเชิงอารมณ์ว่าเราจะจัดการ
อ่าค่ะ เชิงอารมณ์
อ่า
กันยังไงซึ่งมันก็จะวัดเราได้ประมาณหนึ่งซึ่งจริงๆข้อนี้ที่ตอบเพราะว่ารู้ไหมเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเราจะคาดหวังให้เขาไปเปลี่ยนเป็นเนี่ยคนอย่างที่เราต้องการมันไม่
อ่า
ใช่ใช่
ได้แต่สิ่ง
ถูก
ใช่
ที่เราควรทำที่เราเข้าใจก็คือเราควรแยกแยะว่าอะไรคือแฟกต์ว่าเราผิดจริงอะไรคืออารมณ์แล้วเราไม่เท
อืม
อืม
คอารมณ์แต่ก็เป็นเรื่องยากนะเรื่องอารมณ์อ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่มันเป็นเรื่องยากมาก
โอ้ เอาโอเคจบแล้วข้อ เดี๋ยวให้ทีมงานมาสรุปดีกว่าว่าเราสามคนได้คะแนนเป็นยังไงบ้างค่ะ
จ้า
โอเคค่ะ ขอสรุปคะแนนนะคะ ค่อนข้างสูสีนะคะ
ไทยเฮา
สำหรับคุณไอจินะคะ เต็ม 6 ได้ 5 คะแนนค่ะ
ดีใจด้วยนะคะกับการล้มไปหนึ่งจุด
คือไงหักคะแนนจากตรงนั้น
สำหรับพี่น็อตนะคะได้ทั้งหมด 5 คะแนนเต็ม 6
เย้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และสำหรับน้องแม็กนะคะได้
6 คะแนนเต็มค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ความมั่นใจเนาะ
เสียใจด้วยนะคะ 4 คะแนนเต็ม 6
ขยับเก้าอี้ผู้ชนะกับผู้แพ้ วันนี้ก็เลยเขาบอกว่ามีบทลงโทษให้กับผู้แพ้
ที่จะ
ใช
ด้วย
ลงโทษเฉพาะคนชนะ
่
ใช่
เอ้ยแม่อย่าพร่ำเพรื่อแม่อย่าพร่ำเพรื่อ
มันงงแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเรามาให้ทีมงานเฉลยบทลงโทษบท
เฉลยอะไรอ๋อเฉลย
บท
ลงโท
ได้
ลงโทษ
ษ
อ๋อเราประกาศคะแนนไปแล้วนี่หว่า
เอ๊ะ เราเป็นคนยังไงอ่ะ
วันนี้มีบทลงโทษ 2 อย่างให้เลือกนะคะ
โอ้ยเขามีช้อยให้เลือกดู
ให้ใครเลือกให้ใครเลือกคะ
ให้ผู้แพ้เลือกค่
เป็นความใจดี
อ้าวเราอยากจะเลือกบ้างได้ไหม
ะให้
ชนะเพื่ออะไรวะ
อ่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะ อ่ะโอเค
ชนะเพื่อรอดไงมึง
อ่ะโอเค มีสองอย่างให้เลือกนะคะ อย่างแรกคือวิดพื้น5ครั้งแบบขึ้นสุดและลงสุด
โอ้โห้
โอ ชายชาติทหารมาละหนึ่ง
แล้วก็อย่างที่สองคือปั่นจิ้งหรีดทั้งหมด 30 วินาที
โอ้ยแม่เคลียร์พื้นที่ค่ะเรา
โห ปั่นจิ้งหรีด30
บนนี่
วินาที
อ่า
เลิศ
ไปเลยเริ่ม
ก็ปั่นจิ้งหรีดไปให้มันจบจบ30 วินะ30 วิ มันปั่นยังไงนะต้องเอาแบบอย่างนี้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เอา นึกว่าปั่นอย่างเงี้ย
เฮ้ย โอ้โห อืม อืม อ่ะ ก็กูก็ไม่ได้สั่นนะเนาะ กูก็ไม่ได้ห้ามเนาะก็ทำไป ก็ทำไป หมดเวลาค่ะ
Yeah โอ้ยเวียนหัว เวียนหัวไม่ไหวโอ้ย
ตอน
เย้
มึนเมล่ามึนเมล่ามึนลอยมึนลอย
เขาไม่มีแรงตอบอ่ะก็จบไปแล้วจบไปแล้วถือว่าจริงๆไม่ได้มึนแค่ปั่นจิ้งหรีดแหละมึนตั้งแต่ทำข้อสอบนะคะกับข้อสอบ
จบไปแล้ว อืมใช่
TGAT นะอ่ะ
อืม
ไหนแม่ถ้าน้องๆน่ะจะเตรียมสอบ TGAT เนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้างดีกว่า
ค่ะ จริงๆคิดว่าตอนนี้ถ้าตอนนี้ที่
อืม
on air อยู่อะ blueprint ไม่แน่ใจอาจจะออกยังไม่ชัด
อ่ะ ค่ะ
ดังนั้นน้องๆน่าจะต้องเตรียมตัวเป็น
อืม
priority
อืม
อันแรกสุดให้เตรียมภาษาอังกฤษก่อน
อ่า
ค่ะ
คือภาษาอังกฤษถ้าเห็นแนวเมื่อกี้มันเป็นแนวการสื่อสารซึ่งมันจะคล้าย
อืม
GAT ภาษาอังกฤษเด
อ่
ขายขา
ิม
าโอเค
ยขายเลยอืม
ดังนั้นตอนนี้น้องๆเลือกอ่าน GAT ภาษาอังกฤษที่เป็น conversation
อืม
อืม
reading writing ต่างๆอันเนี้ยเตรียมให้ปังก่อน
อ่าได้ค่ะ
ยังไงมันมาแน่อันนี้
อืม
vocab ก็แบบเก็บไว้ให้มันมีคลังคำศัพท์ในสมองเวลาอ่านจะได้แบบ
number one ใช่ ใช่ใช่
ทำได้
เลิศ
อันที่สองที่เตรียมตัวต่อมาคือ
ค่ะ
part critical and logical เพราะจริงๆแล้วถ้าดูดีๆ
ค่ะ
อืม
part เนี้ยมันมีความเป็นชาวๆอยู่
ถูกต้องมันมีเชามาก
อืม
ซึ่งเราสามารถฝึกข้อสอบเชาๆเนี่ยได้หลายแหล่งอยู่เหมือนกัน
อืม
ก็ลองฝึกสมองเราไม่ใช่หมา
แม่รู้ได้ไงว่าหนูคิด
ไม่ใช่หมา
แม่รู้ได้ไง
เนี่ย แนวเชาวน์ปัญญาก็มีให้ฝึกเช่นแบบอาจจะเป็นแนวความถนัดแพทย์ความถนัดครูที่เป็นแบบฝึกความคิดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
อืม
อ่าอ่าอ่า
ฝึกได้แล้วก็ part ที่เป็นอ่านบทความอ่ะมันคล้ายสามัญภาษาไทยเดิมเลยนะ
อ่า
ที่มันจะมีการอ่าน
อ๋ออืมนึกออก
เข้าใจปะก็ลองฝึกอ่านฝึกจับใจความดูอันนี้คือส่วนที่
อืมอืม
2 ที่ฝึกได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนสุดท้ายอาจจะช้าหน่อยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะจริงๆ
อืม
หนูอาจจะเห็นแนวข้อสอบแล้วว่าเป็น situation เนอะแล้วก็ให้
อืม
อ่า
ตอบแต่เนื้อหาวิชาการมันยัง
อืม
มัน
ไม่ออกมาว่า
ใช
ใช
เรา
่
่
ใช้หลักไหนแล้วตอนนี้รอก่อนได้แต่ให้เราเข้าใจว่าเราต้องมาตัดสินใจ
อ่า รอก่อน
อืม
สถานการณ์แบบนี้ ซึ่ง
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะฝึกทำข้อสอบเพิ่มได้ที่ไหน
อ่าโอเค
อืม
ครับพี่แม็กยังไงบ้างแบบเพราะวันนี้เราคุยกันมันมี
อืม
เอ
แค่ตัวอย่างน้ำ
ใช
อ
จิ้ม
่ ก็สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะที่อยากจะฝึกทำข้อสอบเพิ่มเพื่อแบบว่าเป็นแนวทางให้กับตัวเองในการเตรียมตัวก็
เออ
อ่า
สามารถติดตามรายละเอียดนะคะได้ที่ description ใต้คลิปนี้เลยนะกดลงไปดูได้เลย
ด้านล่าง ใช่ค่ะ ใช่อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe เราด้วย
เอ อนะคะสำหรับความสนุกวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้
ค่ะ
อืม
และ EP หน้าติดตามกันได้เลย เราจะลองข้อสอบในฉบับที่เราไม่ spoil ดีกว่า แต่ว่า
<laughs> ไม่พูดดีกว่า
เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะได้ทำอะไร
ไม่รู้ว่าจะทำอะไร แต่ว่ามาสนุกกันได้นะคะ ที่ช่อง
อ่ะ
เออ
TCASter Official นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะให้เรา